สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกับบ่าวไก่เนาะมื้อนี้เนาะบ่าวไก่มาอยู่ถนนมิตรไมตรีอยู่คลองสามวาเนาะเขตคลองสามวาบ่าวไก่มาเห็นทุ่งนาข้าวกำลังเหลืองสุกงามๆเนาะโอ้โหเห็นแล้วบ่าวไก่คิดฮอดบ้านเด้เนาะเบิ่งทุ่งนาเพิ่นอยู่กรุงเทพเนาะทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นอยู่กรุงเทพโอ้ไร่นาใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการนี่ไร่นาเพิ่นเบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวบ่าวไก่สิถ่ายรูปให้เบิ่งเด้อตอนนี้บ่าวไก่อยู่ถนนมิตรไมตรีเขตคลองสามวาแล้วบ่าวไก่สิรีวิวถนนเส้นนี้ให้เบิ่งเนาะครับเนาะว่าเบิ่งถนนเขตชนบทบ้านเพิ่นเนาะเขตนอกเมืองเนาะถนนเขตนอกเมืองของเขตคลองสามวาเนาะว่าสิสวยงามขนาดไหนเนาะแล้วก็ข้างสองข้างทางนี่มีหยังแหน่ไกลนี่โอ้ยข้าวนี่งามอีหลีดอกงามงามข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 ไร่นาตะกร้าเพิ่นเนาะโอ้ยจะเป็นมันใหญ่แนมสุดหูสุดตาปู้ยพูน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 สะอ้อนข้าวเขียวงามข้าวกำลังเหลืองงามอีหลีหรอเคยรีวิวข้าวข้าวนี่นาในกรุงเทพเนาะนี่เนาะนาในกรุงเทพมหานครอยู่เขตคลองสามวาเนาะแถวนี้เนาะถนนมิตรไมตรีเบิ่งเบิ่งเบิ่งถนนบ้านอ่าตอนนี้บ่าวไก่มาเบิ่งพามาชมถนนมิตรไมตรีเนาะอยู่เขตคลองสามวาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะบ้านเพิ่นเนาะโอ้ยจะเป็นงามถนนบ้านเพิ่นก็สองข้างทางเพิ่นก็สิปลูกด้วยต้นไม้เนาะดอกไม้ดอกไม้หลากสีงามงามเบิ่ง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 ถนนบ้านเพิ่นเนาะขะเนาะขนาดอยู่เขตนอกเนาะนี่บ่าวไก่ก็สิถ่ายให้เบิ่งยาวๆเนาะว่าถนนเส้นนี้ออกไปนี่มันสิสุดอยู่ไสเนาะนี่บ่าวไก่สิถ่ายให้เบิ่งเนาะไก่ถ่ายเบิ่งงามๆเลยเบิ่งเบิ่งทางหน้าก็รถสิบล้อเนาะบ่ไกลเนาะบ่ไกลรถสิบล้อบังบ่ไกลเนาะบ่ไกลสิสิเบิ่งเนาะสิรีวิวถนนเส้นนี้ให้เบิ่งเนาะว่าสิงามส่ำใดเนาะเบิ่งเบิ่งเพิ่นก็ปลูกต้นไม้ได้สองข้างทางเนาะปลูกต้นไม้ข้างๆบ่ไกลนี่มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งถนนเขตนอกนอกเมืองบ้านเพิ่นเนาะขนาดนอกเมืองบ้านเพิ่นยังงามขนาดนี้เด้เพิ่นตกแต่งข้างทางด้วยต้นไม้แล้วก็ดอกไม้หลายเพิ่นปลูกต้นไม้เนาะข้างทางถนนบ้านเพิ่นงามอีหลีถนนเส้นนี้เจริญขนาดถนนบ้านเพิ่น รถก็บ่หลายเนาะเส้นนี้รถก็บ่ค่อยหลายเบิ่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะเบิ่งนาไร่นาตะกร้าเพิ่นเนาะผ่านมาเห็นทุ่งนาเนาะทุ่งนาก็โอ้ยบ่ไกลก็คิดฮอดบ้านจ้อยๆเบิ่งเบิ่งไร่นาตะกร้าบ้านเพิ่นเนาะผ่านไปก็สิมีหมู่บ้านติดๆกันเนาะมีเขตบ้านแถบนี้เขาเรียกว่าจะหนองจอกเขตหนองจอกเบิ่งมีเพิ่นสิปลูกดอกไม้ข้างทางมีต้นไม้ข้างทางเนาะบ่ไกลสิรีวิวให้เบิ่งยาวๆเด้อเนาะครับเนาะว่าถนนเส้นนี้มันสิไปสุดอยู่ไสเบิ่งมีแต่ป่าไม้ร่มรื่นเย็นโอเคสิข้ามสะพานเนาะนี่คือสิสะพานข้ามคลองบ้านเพิ่นเนาะเบิ่งเบิ่งขนาดสะพานข้ามคลองเนาะบ่ไกลก็สิออกไปนิมิตใหม่เนาะเส้นนิมิตใหม่เส้นนิมิตใหม่เนาะว่าตอนนี้บ่ไกลก็อยู่หนองจอกสุดเส้นทางมิตรไมตรีเนาะไกลก็มุ่งหน้าไปนิมิตใหม่เนาะเบิ่งเด้อบ่ไกลสิพาเบิ่งพาชมถนนบ้านเพิ่นเนาะถนนข้ามคลองเนาะตรงไปนี่สิออกหนองจอกเนาะตรงไปนี่สิออกหนองจอกออกออกไปสุวินทวงศ์เนาะอันนี้บ่ไกลสิไปนิมิตใหม่เนาะบ่ไกลต้องเลี้ยวขวาเนาะเลี้ยวขวาไปนิมิตใหม่บ่ไกลบ่าวลาวบ่าวลาวสิบ่าวไก่บ่าวลาวสิรีวิวถนนข้างทางให้เบิ่งเนาะว่าถนนบ้านเพิ่นน่ะสวยส่ำใดเนาะอันนี้บ่ไกลอยู่เขตนอกเมืองเนาะเขตนอกเมืองบ่ไกลมาเฮ็ดงานอยู่เขตนอกเมืองเนาะโอ้เบิ่ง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 ถนนบ้านเพิ่นโอ้คอนกรีตสวยงามอีหลีหลอเนาะนี่ถนนเส้นนี้มันสิสอดนิมิตใหม่เนาะสิออกนิมิตใหม่บ่ไกลสิรีวิวให้เบิ่งยาวๆเนาะเบิ่งเบิ่งเพิ่นปลูกต้นไม้งามงามอยู่ข้างทางนี่มีแต่ดอกไม้เนาะเบิ่ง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 นี่คนอยู่เบื้องหลังที่ความสวยงามของถนนเนาะคือคนเก็บกวาดถนนเนาะไกลกับเพิ่นตาไปเฮ็ดงานเบิ่งเบิ่งเบิ่งงามอีหลีอีหลอถนนบ้านเพิ่นมีต้นไม้ปลูกข้างทางตกแต่งถนน โอเค ตอนนี้บ่าวไก่มาฮอด ตอนนี้บ่าวไก่มาฮอดถนนนิมิตรใหม่เนาะ มาเบิ่งการก่อสร้าง พอดีบ่าวไก่มาเห็นเขาก่อสร้างเฮ็ดถนนเนาะ นี่คนอยู่เบื้องหลังความสวยงามของถนนงามๆ คือผู้คน คือแรงงานนี่เนาะ แรงงานทำถนนนี่เนาะ เฮ็ดถนน อันนี้ถนนเพิ่นกำลังก่อสร้างเนาะ เพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะ ปูคอนกรีตนี่ เพิ่นปูคอนกรีตใหม่เนาะ ยังอยู่ถนนมิตรไมตรีสิบเอ็ดเนาะ ตอนนี้เนาะ บ่าวไก่อยู่ถนนมิตรไมตรีสิบเอ็ด กำลังก่อสร้างเนาะ เบิ่งบ่าวไก่ก็ผ่านมาเห็นเพิ่นผู้เฮ็ดถนนเนาะ เบื้องหลังความสวยงามของถนนเนาะ ก็คือ คือผู้เพิ่นนี่แหละผู้แรงงานนี่แหละเนาะ แรงงานก่อสร้างทำถนนเนาะ เฮ็ดถนน เดี๋ยวบ่าวไก่สิรีวิวถนนเส้นนี้ให้เบิ่งเนาะว่าเพิ่นก่อสร้างฮอดไส นี่เบิ่งเบิ่งบาริเออร์เพิ่นมากั้นไว้เพื่อความปลอดภัยของการขับขี่เนาะ เพิ่นบ่ให้ไปว่ามีหลุมมีบ่อหม้องใดเพิ่นก็กั้นไว้ให้เนาะ นี่ถนนเพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะ เพิ่นกำลังก่อสร้างเนาะนี่เนาะ เพิ่นปูคอนกรีตเนาะ ถนนเส้นเนาะ ปูคอนกรีตอย่างสวยงามอย่างดีเลยแบบ แล้วก็ถนนเส้นนี้ก็สุดถนนเส้นมิตรไมตรีนั่นก็สิไปฮอดนิมิตรใหม่เนาะ นิมิตรใหม่ คือเขาเรียกว่าซอยสนนิมิตรใหม่เนาะ ซอยนี้ ซอยเส้นเบิ่ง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 เพิ่นกำลังก่อสร้างถนนเส้นนี้แรงงานก่อสร้างเนาะ แรงงานทำถนน เบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่าวไก่สิพาเบิ่งเนาะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่น งานของคนเรามันก็บ่คือกันเนาะแต่ละคน นี่บ่าวไก่มาฮอดถนนมิตรไมตรี บ่าวไก่มาเห็นเพิ่นเฮ็ดปลูกต้นไม้กลางถนนเนาะ เบิ่งเบิ่งเพิ่นตกแต่งลวดลายตัดนั่นตัดนี่ให้เป็นลวดลายสวยงามเนาะ เบิ่งสุดเส้นถนนเส้นนี้เบิ่งบ่าวไก่สิรีวิวถนนเส้นนี้ให้เบิ่งเนาะ อยู่บ่าวไก่อยู่มิตรไมตรีสามสิบหกเนาะ เบิ่งเพิ่นปลูกต้นไม้กลางถนนแบบก็ตัดแต่งลวดลายสวยงามเนาะ บ่าวไก่เห็นแล้วสวยงามสำหรับบ่าวไก่เนาะสิบ่าวไก่ได้ตื่นตาตื่นใจได้มาเห็นเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เนาะ บ้านเพิ่นเนาะ เบิ่ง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  ถนนเส้นนี้ก็มีป้ายบอกชัดเจนเนาะว่าสิกลับรถหม้องใดเพิ่นก็เฮ็ดให้เบิ่งเนาะ ป้ายเขาสิ ป้ายเพิ่นสิบอกให้ชัดเจนเลยเนาะ เข้าใจง่ายเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ต้นไม้เพิ่นก็สิมีพนักงานเพิ่นมาตัดตลอดเนาะอยู่นี่เนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นตกแต่ง ตัดเป็นรูปนั้นรูปนี้เนาะ งามเนาะ งามงามงามถนนประเทศเพิ่นเนาะ บ้านเพิ่น เห็นแล้วเป็นตาหลงใหล เบิ่งเด้อบ่าวไก่สิรีวิวให้เบิ่งอีกเด้อ ซ้ำสุดถนนเส้นนี้เนาะครับเนาะ เบิ่งเบิ่งเพิ่นตกแต่งถนนกลาง กลางถนนเนาะ เพิ่นปลูกต้นไม้แบบ ถนน ในกลางถนนนี่มีบาริเออร์เหล็กบังไว้คักแน่ ให้ไปช่วงโค้งเนาะ ก็สิมีแนวกั้นไว้ให้เนาะ เบิ่งเพิ่นตกแต่งถนนเพิ่นตัดต้นไม้งามงามงาม ไกลมาฮอดมิตรไมตรีสิบแปดเนาะ บ่ไกลว่าสุดถนนเส้นนี้มันสิไปออกไสเนาะ มาเบิ่งเด้อว่าไกลสิหลงทางบ่น้อมื้อนี้น้อ เบิ่งข้างทางก็มีทุ่งไร่ทุ่งนา เพิ่นก็ยังเฮ็ดนาเนาะแถวนี้เนาะ เพิ่นก็ยังเฮ็ดนาอยู่ โอ้ย ไร่นาตะกร้ายิ่งใหญ่ ใหญ่ ใหญ่กว่าไร่นาบ้านเราเนาะ เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นใช้รถเกี่ยวข้าวเอาเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดต้องเฮ็ดไร่นาใหญ่ เบิ่ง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  สองข้างทางก็สิมีต้นไม้ เพิ่นปลูกต้นไม้ งามเนาะ เห็นแล้วงามงาม ในสายตาบ่ไกลก็งามงามอีหลีหลอ อยากให้พี่น้องเห็นนำกันเนาะว่าถนนบ้านเพิ่นนี่งามส่ำใดเบิ่ง ก็ตกแต่งข้างทางเพิ่นปลูกต้นไม้ กลางทางเพิ่นก็ปลูกดอกไม้ต้นไม้ตกแต่งตัดให้มันเป็นรูปสวยงามเนาะ เอาบ่ไกลก็สิลาส่ำนี้เนาะครับเนาะ ลาบ่ไกลก็ฝากติดตามบ่ไกลเด้อครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ่ไกลเด้อพ่อแม่พี่น้อง